สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเรามาอยู่ที่หน้างานหน่วยที่ 2 ของเราครับผม กับหน้างานขุดลอกของงานชลประทานครับ เป็นงานขุดลอกห้วยขนาดใหญ่ ขุดลอกแก้มลิงครับ ขออภัยครับเนาะ แก้มลิงครับ ขุดลอกแก้มลิงครับ พิกัดที่บ้านโคลดครับ ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับมวลดินทั้งหมดอยู่ที่ 25,000 คิวครับตรงนี้ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 3 ของพวกเราครับ ก็เลยให้เห็นบรรยากาศครับ แล้วก็พวกเราทำงานตรงนี้ครับ เจอฝนทุกวันครับ เจอฝนทุกวันเลยเนาะ พาไปชมบรรยากาศโดยกว้างๆ ก่อนครับ แล้วจะพาเข้าไปด้านในครับ ที่เจ้า XCMG XE 215C ครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ หน่วยที่ 2 ของเราครับผม นี่ฮะ ตรงนี้เป็นแคมป์ครับผมเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ มีที่หลับที่นอนให้ครับ แล้วก็มีไฟฟ้าถึงครับ อยู่อย่างสบายแล้วครับตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศครับ โดยรอบๆ ก่อนครับ ก่อนจะเข้าไปดูรถขุดครับผม ตอนนี้ก็ขุดอยู่หนึ่งคันครับ กับเจ้า XCMG ครับ หลังจากที่พวกเราจบหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับ ของอำเภอกระสังครับ ที่จบเรียบร้อยแล้วครับ ปีนี้ปี 65 ครับ โครงการโคกหนองนาโมเดลพวกเราก็ได้เหมาทำทั้งหมดของอำเภอกระสังครับ แล้วก็มีหน้างานต่อเลยครับ ไม่ได้หยุดครับ เป็นหน้างานขุดงานของกรมชลประทานครับ เป็นงานขุดแก้มลิงครับผมเนาะ เรียกว่างานแก้มลิงครับผม ตรงนี้ เป็นบ่อขนาด 25,000 คิวครับ พวกเราก็ทำการเป็นวันที่ 4 ครับวันนี้ เสียงกระหึ่มเลยครับผมกับเจ้า XCMG ครับ ทีมงานของเราก็เปิด โยนดินออกข้างครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่ได้โยนดินไปไกลครับ เพราะเราจะโยนปั้นคันรอบบ่อนี่แหละครับผม แต่มวลดินก็มหาศาลนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ พื้นที่ที่เราจะขุดครับ ตรงหมุดสีแดงนะครับผม แล้วก็ถึงหมุดสีแดงนู่นครับเนาะ แล้วก็ยาวไปนู่นครับ ไปถึงนู่นฮะ ถึงคันบ่อนะฮะ ที่เห็นกองดินขึ้นครับตรงนู้นครับ ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรครับ ความกว้างก็ 40 กว่าเมตรครับ นี่ฮะ วันนี้เพิ่งได้มาทำคลิปครับ หลังจากที่เราห่างหายไม่ได้ทำคลิปมานานครับ วันนี้ก็เลยเพิ่งได้มาทำคลิปให้ชมกันครับ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับงานที่ไม่ใช่งานโคกหนองนาครับ อันนี้เป็นหน่วยที่ 2 ของเราครับผมเนาะ เจ้า XCMG ครับ เพราะว่าหน่วยที่ 1 ของพวกเราอยู่ที่ลำปลายมาศครับ ยังไม่จบเลยครับ ตรงนั้น 80,000 คิวครับ ยังอยู่ เราอยู่ถึง 2 เดือนแล้วครับ ยังไม่จบครับ นาน ถือว่านานมากแล้วครับ ตรงนั้นเนาะ นี่ครับ พวกเราจะโยนดินอีกต่อนะครับ แล้วจะมีคันหนึ่งมาต่อตรงนี้ครับ ช่วงนี้ก็อยู่คันเดียวก็โยนคนเดียวไปก่อนเนาะ ครับ ตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดครับ ดึงดินออกข้างให้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะโกยครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ขึ้นไปตรงนี้ครับผมเนาะ เราจะไล่ดินด้วยแมคโครเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้รถดัมป์วิ่งดินเลยนะ เพราะว่าหน้านี้ไว้ใจอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเราเอาดินไว้ด้านล่างเยอะ เอาดินไว้ตรงกลางเยอะครับ พอฝนตกขึ้นมาก็หมดสิทธิ์ที่จะเอาออกครับ นี่แหละคือปัญหาครับเนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีการจัดการบริหารเรื่องของการโยนดินให้ได้เยอะที่สุดครับผม นี่ฮะ ความกว้างครับ พวกเรามาเกือบครึ่งเลยครับผมตรงนี้ เพราะว่าจากที่เราขุดเป็นร่องครั้งแรกนั่นคือแดนของมันครับ หรือว่าเขตครับผมเนาะ หมุดนะปักยาวมานี่ครับ แล้วก็เราดึงมาอีกประมาณ 10 เมตรครับ นี่ฮะ เพราะว่าดินฝั่งซ้ายไม่มีที่ไปฮะ ตรงควายครับเนาะ ไม่มีที่จะโยนดินก็ต้องดึงดินมาทางนี้มากที่สุดครับ ให้เยอะที่สุดครับผมเนาะ ก็ให้ดูเจ้า XCMG ครับเนาะ คลิปแรกครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยครับผม กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ เพิ่งได้มาถ่ายคลิปครับวันนี้เนาะ ก็จะพยายามทำให้เยอะที่สุดครับ ก็เพื่อที่คิดถึงแฟนๆ ของพวกเรา คิดถึงทีมงานพวกเราครับเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปลำปลายมาศครับ เป็นหน่วยที่ 1 ของเราครับเนาะ บ่อนั้นยังไม่จบครับ จะไปทำคลิป จะไปถ่ายคลิปและลงให้เพื่อนๆ ได้ชมกันครับว่าทีมงานของเราทำงานยังไงถึงไหนครับเนาะ ช่วงนี้พวกเราครับรับหมดครับ ห้วยหนองคลองบึงครับ งานชลประทาน งาน อบต. งานเทศบาล งานจังหวัด งานอำเภอ พวกเรารับหมดครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานของกรมชลประทานครับเนาะ หน้างาน 25,000 คิวครับนะฮะ หลังจากที่เราขุดโคกหนองนาปีนี้เสร็จ พวกเราก็มาลุยงานโครงการต่อครับ เป็นโครงการชลประทานครับ แต่เจ้า SK 200 ครับ หรือทีมงานเจดมือไว เจดซิ่งครับ หน่วยที่ 1 ครับ ปีนี้ไม่ได้แตะโคกหนองนาเลยครับผม เพราะว่าเปิดฤดูกาลมาก็อยู่กับงานชลประทานครับ ปีนี้ครับ ทำงานชลประทานมาตั้งแต่ต้นปีครับ ยังไม่จบครับเนาะ ปีนี้หน้าที่รับผิดชอบเรื่องของ โอ้โห นี่โหลดครับ หน้าที่รับผิดชอบเรื่องของโคกหนองนาโมเดลก็เป็นคันนี้ครับ กับเจ้า XCMG ครับ เอาซะจบงานนะครับ ปิดงานเรียบร้อยเนาะ นี่ฮะ ดูทีมงานครับ ขุดชนิดที่ว่าไม่มีผ่อนแรงครับ โอ้โห ดูมันโหลดหน่อยๆ ครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับเนาะ นี่ฮะ ท่านใดที่ทราบก็ช่วยแนะนำด้วยครับเนาะ รถใหม่ครับ ยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงเลยครับ XCMG ครับผม มันโหลดครับผม นี่ฮะ ดึงไปมันจะดับเองฮะ ดูฮะ หมดแรงครับผม ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ท่านใดที่เคยใช้ ท่านใดที่มี หรือว่าช่างใดที่เข้ามาชมรถขุดพวกเราก็แนะนำพวกเรา แล้วก็ให้ความรู้เราด้วยครับเนาะ เหตุผลอะไรครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ฮะ เหตุผลอะไรทำไมถึงรถมันถึงโหลดครับ รถไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงเลยนะฮะ แต่ว่าทีมงานของเราก็คือไม่มีผ่อนคันเร่งครับ อัดตลอดเวลาครับ นี่ฮะ ถือว่าได้หน้างานและเนื้องานครับผม ทำงานแล้วก็ไม่โอ้เอครับ ไม่มีอิดออดครับเนาะ ไม่มีอิดออดครับ ทีมงานของพวกเราครับ จัดตั้งแต่เช้า อัดเช้าก็พักแค่ช่วงกินข้าวเที่ยงนะ ตรงนั้นก็อัดตลอดเวลาครับผม สถานการณ์ครับ ถ้าวันสองวันนี้ฝนไม่ตกครับ หรือสามารถที่จะขุดดินออกได้ เราจะเอารถดัมมาวิ่งทอยดินออกไปด้านนอกครับ เพื่อที่จะให้ได้เนื้องานเพิ่มขึ้นครับเนาะ เอารถดัมมาขนดินออกไปเทครับ เอา นี่ฮะ ดูเสียงครับ รถมันโหลดครับผม ดูเสียงครับ เสียงรู้แล้วรถโหลดครับ ปื๊ดเลยฮะ ดินมหาศาลครับ 25,000 คิวครับ ก็ภาวนาอย่าเพิ่งฝนครับเนาะ ให้ทำงานได้เยอะกว่านี้หน่อยครับ ตรงนี้พวกเราอยากจบที่สิ้นเดือนนี้ครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 14 ไปแล้วครับ เหลืออีกครึ่งเดือนพวกเราจะดำเนินการไปถึงไหนครับ มาดูกันครับว่าเราจะเดินหน้าไปถึงประมาณไหน ได้เยอะขนาดไหนต่อวันครับ จะอัปเดตให้เห็นทุกๆ วันครับ อัปเดตให้เห็นผลงานพวกเราไปทุกๆ วันครับ น่าจะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับ มีรถเข้ามาช่วยคันนึงครับ เพื่อที่จะดึงดินครับ อีกคันนึงครับที่มาช่วยเราครับเนาะ ทีมงานพวกเราเองครับผม เนาะ พยายามเอาให้ออกให้เยอะที่สุดครับตรงนี้ ออกให้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะได้ทำงานให้สะดวกกว่านี้นะครับ แล้วก็เหลือดินที่เอาออกไปโยนทิ้งไม่ต้องเยอะมากครับเนาะ เราใช้เรื่องของการรถทอยดินนะครับ รถแมคโครทอยกันครับ สองต่อครับ สองต่อสามต่อก็น่าจะไปถึงขอบบ่อคันบ่อครับเนาะ นี่ครับ หน้างานใหม่ของเราครับผม กับงานชลประทาน 25,000 คิวครับ สู้เข้าไปครับ เจ้า XCMG XE 215C ครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ รับทำทุกอย่างครับ เคลียริ่ง ปั้นคัน ขุดคลองไส้ไก่ ขุดโคกหนองนา ห้วยหนองคลองบึงครับ สะกิดมาได้เลยครับ ทีมงานพวกเราทำไม่รู้จักฝนตกฟ้าร้องครับ พวกเราลุยตลอดทั้งปี ขอให้จะมีงานทำครับเนาะ ทีมงานว่างั้นครับเนาะ ลูกน้องว่าอย่างนั้นครับ ว่าขอจัดมาเลย ขอให้จะมีงานทำได้ทั้งปีครับผม ไม่มีว่าเราจะหยุดครับ เนี่ยฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราอีกเช่นเคยครับเนาะ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างาน งานชลประทานพิกัดใหม่ของพวกเราครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ